จังหวะนี้แล้วก็ยกยาวเลยครับแล้วก็ยังไงครับแหมมาเข้าขวาโอ้โหแหมลูกนี้ยังไม่มีจังหวะยิงครับแล้วก็ยังปั๊มกันอยู่แถวหน้าประตูแล้วยังคุกคิกกันอยู่หน้าประตูแล้วยังไงจ้าโอ้แล้วก็แหมบอลยังไม่เป็นใจครับยังบอลยังไม่นิ่งและจะกระชากโอ้โหยังไม่ได้ครับยังติดกองหลังอยู่แล้วก็อวทยังไงครับแหมล็อกหลบไปแล้วลุกผู้ตัดสินบอกลุกขึ้นมาไม่มีอะไรครับแต่ละจังหวะนี้กระชากไปแล้วก็ยังไม่มีอะไรเช่นเดิมแล้วก็ไปกันต่อสิจะรอช้าอยู่ใหญ่แล้วก็จะกระชากขึ้นมาแล้วก็จับซ้ายแล้วก็ยิงด้วยซ้ายแล้วเติมก็ยิงเรียบ เรียบร้อยโอ้ลูกนี้บอกเลยว่า เบอร์17ฮะโอ้โห
ดอเลาะฮามะดอเลาะ ฮาฮามะดอ
อามาฮะ
ฮาฮามะ
ฮามา
แจมฮาฮามะสวย
ฮาฮามะ
ดอเลาะ
ดอเลาะครับแม่นี่ฮะเบอร์17ครับวิ่งเข้าช้าเสาสองครับแม่ เป็นการประสานงานอันอย่างเยี่ยมยอดครับลูกนี้ต้องขอชมเชยดูภาพช้าครับแม่สุดยอดมากครับแม่บอกว่าลูกนี้หมดติด การรับของผู้รักษาประตูเลยครับบอกไม่ทันผมจะรีบโอเครู้เรื่องแล้วก็ไปกันต่อที่จะชารีบอย่างนี้จะรอช้าอยู่ใหญ่บอลยังกำลังมันครับแม่เอาแล้วครับจับตายแล้วล็อกขวาลูกนี้แล้วก็หมุนอีกหนึ่งรอบแล้วยังไงครับแม่เอาแล้วครับอวตารจับบอลแล้วเปิดไหลหลังมาเลยหลุดขึ้นมาจับซ้ายยิงเรียบ เรียบร้อย เอาละครับมานี่ครับเบอร์17อีกแล้วจ้า เจ้าฮาฮามะดอล่าโอ้โหแม่ คนเดิมคนเดียวครับยิง2ประตูครับสำหรับวันนี้เจ้าฮามะดอล่าโอ้โหแม่รอเลยฮะ เอาละครับสำหรับตอนนี้ครับแม่ อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครับขึ้นนำไปแล้วครับ2-0จ้า แม่ เมื่อกี้มันตะโกนบอกผมบอกว่าโทษครับพี่ผมซ้อมแต่ลูกส่งผมลืมตามลูกยิงมา แม่เอาแล้วครับแล้วผู้ตัดสิน พอนกวีบอกว่าหมด เวลาแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันคือเวลาหลังครับผลสรุปว่าอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครับเชิญเอาชนะไปอย่างสุดมันครับ2-0